เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนครับสวนทุเรียนวิลาเชียงรายยินดีต้อนรับครับ เรามาติดตามผลทุเรียนสี่เดือนหลังจากลงปลูกไปแล้วบ้างครับ ว่าต้นทุเรียนสี่เดือนที่ ผมลงปลูกไปนะครับ มีลักษณะเป็นยังไงบ้าง จากการแนะนำแนวทางในเรื่องของการ ชำต้นทุเรียนนะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนในเรื่องของถุงดำเปลี่ยนเป็นตะกร้า หรือถุงดำเปลี่ยนเป็นถุงใหญ่นะครับ เพาะชำกันไว้ก่อนนะครับ คือเลี้ยงในตะกร้าหรือเลี้ยงในถุงดำไว้ก่อนประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ ให้รากเขามีการขยับก่อนที่เราจะเอามาลงปลูกนะครับ แนวทางนี้จะ ผมว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในเรื่องของการที่เราซื้อกล้าพันธุ์ทุเรียนมาแล้ว แล้วก็ ลงมาปลูกเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องตัดรากคงรากขดนะครับ คุยในเรื่องของรากที่อาจจะเกิดการขดได้นะครับ แต่ถ้าวิธีการที่ผมแนะนำก็คือเราซื้อต้นกล้ามาปุ๊บนะครับ เราก็เอามาเปลี่ยนนะครับนะให้เป็นถุงดำที่เบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ ถุงเพาะที่เบอร์ใหญ่ขึ้น หรือเปลี่ยนเป็นตะกร้านะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเสร็จเรียบร้อยเอามาลงปลูกเนี่ย เราจะไม่มีการตัดรากเขานะครับ หลังจากที่ครบสองเดือนแล้วเราเอามาลงปลูกเนี่ยครับ รากเขาก็จะเดินอย่างต่อเนื่องนะครับ การเจริญเติบโตก็จะคล้ายๆกับต้นที่มีอายุเกินหกเดือนเจ็ดเดือนขึ้นไปก็คือมีการเจริญเติบโตแบบแบบต่อเนื่องยาวๆเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะพามาดูเนาะแล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งถามมาว่า จะดูยังไงว่าต้นทุเรียนเขาขยายตัวเห็นคลิปที่ผมแนะนำว่าต้นทุเรียนมันขยายตัวนะครับ สังเกตแล้วไม่ค่อยเห็นต้นทุเรียนที่ที่ขยายตัวนะครับ อยากให้ผมพาดูว่าต้นทุเรียนขยายตัวเนี่ย เป็นยังไงแล้วก็ช่วงไหนนะครับ จริงๆแล้วต้นทุเรียน จะขยายตัวเห็นได้ชัดเจนจะเป็นช่วงของการ แตกใบอ่อนนะครับ แตกใบอ่อนหรือแตกใบชุดใหม่นะครับ หลังจากที่เขาแตกใบชุดใหม่ปุ๊บเขาจะแสดงในเรื่องของการขยายลำต้นให้เห็นด้วยนะครับ เขาขยายกิ่งให้เห็นนะครับมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้กำลังเป็นหางปลาทูนะครับ เข้าสู่ใบดาบ เดี๋ยวพามาดูลำต้นว่าเขาก็จะขยายตัวในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือต้นที่ กำลังแตกใบเห็นไหมนะครับ แล้วก็มาดูลำต้นพี่เพื่อน เห็นไหมครับ นี่ ลำต้นก็จะมีรอยนะครับ รอยขยายนะครับ คือหรือรอยแตกของเปลือกนะครับ ซึ่งขยายทั้งในส่วนของลำต้นแล้วก็กิ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหม ซึ่งอยู่ในระยะของ ใบหางปลาทูใบดาบนะครับ ดูต้นที่อาอาจจะ ฟอร์มยังไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เรามาดูว่าเขาขยายไหมลำต้นขยายไหมในช่วงของ ใบหางปลาทูใบดาบนะครับ มาดูนะครับสังเกตดู นะครับนี้นะครับเห็นไหมเห็นเห็นเห็นข้อตรงนี้ไหมครับนี่นะครับ กิ่งก็ขยายนะครับลำต้นนะครับลำต้นก็เริ่ม เริ่มปีเริ่มแตกเริ่มขยายเห็นไหมครับ ก็ช่วงนี้จะสังเกตได้ง่ายครับ คือช่วงที่ต้นทุเรียนของเราเนี่ย เริ่มเริ่มแตกเป็น หางปลาทูนะครับหรือเริ่มแตกเป็นใบดาบนั่นเองนะครับจะเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับยิ่งต้นนี้เห็นไหมครับเนี่ย ทุเรียนกำลังแตกเลยนะครับ ลำต้นก็นะครับมีการขยายตัวครับเห็นรอยแตกร่องแตกนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับก็คือค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับชัดเจน พี่ๆเพื่อนลองไปสังเกตดูได้นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงของ ใบเพเข้าสู่ใบตันเนี่ยนะครับ ลักษณะแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้วครับจากรอยร่องที่ เป็นเนื้อสีชมพูสีแดงแบบนี้นะครับเขาก็จะเข้าสู่เนื้ออ่าเป็นสีดำสีน้ำตาลหรือสีเขียว ที่เราให้สารอาหารไปนะครับ นะ ก็เป็นแนวทางที่ผม ผมแนะนำเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อยากให้ พี่ๆเพื่อนๆลองลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับ รอบนี้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆกลัวในเรื่องของอ่า อากาศร้อนน้ำนะครับมันไม่พร้อมนะครับ เราจะเตรียมตัวยังไงก็แนะนำว่า อ่าเตรียมตัวรออีกหนึ่งฤดูกาลนะครับที่เราจะรอในช่วงของความชื้นสูงในช่วงฤดูฝนนะครับน้ำฝนช่วยในการส่งเสริมการเจริญเติบโตนะครับก็ประมาณมีนาอะไรเงี้ยนะครับมีนาซื้อต้นพันธุ์นะครับ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพักสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ แล้วก็เอามาเปลี่ยนถุงเพาะถุงชำนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยประมาณมีนาเมษาพฤษภานะครับเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงของพฤษภารอบหน้าปีหน้านะครับ ก็พี่ๆก็ลงปลูกนะครับรับรองเลยครับประมาณเนี้ยชัดเจนครับ สองเดือนแรกผ่านไปปุ๊บพี่ๆเพื่อนจะต้องได้ใบชุดใหม่ อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นี่คือใบชุดที่สองนะครับ ที่กำลังแตกเป็นหางปลาทูแตกเป็นใบอ่อนเนี่ยนะครับอันนี้คือใบชุดที่สอง ของการปลูกในรอบสี่เดือนนะครับก็เป็นไปตามเกณฑ์ครับ ใบหนึ่งชุดก็ประมาณ สองเดือนต่อหนึ่งชุดนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบทำต้นทุเรียนเก่งๆเนี่ย ก็ทำได้ทำได้จริงนะครับก็คือเดือนครึ่งนะครับหนึ่งชุดใบเดือนครึ่งหนึ่งชุดใบเนี่ยประมาณนี้เขาจะได้อยู่ปีหนึ่งก็จะได้ประมาณหกชุดใบเจ็ดชุดใบนะครับส่วนผมเนี่ย ขอให้ได้สักหกชุดใบเนี่ยผมแฮปปี้ละนะครับหรือห้าชุดใบนี่ก็โอเคเพราะว่าอะไรครับเชียงรายในช่วงของฤดู หนาวเนี่ยนะครับต้นไม้จะมีการ ชะงักตัวลงไปประมาณสามเดือนนะครับเพราะว่าหนึ่งชุดใบก็จะกินยาวไปในระยะเวลาสามเดือนนะครับแต่ถ้าใครเห็นต้นนี้ นะครับผมเคย ถ่ายให้ดูว่าเขาซอมซ่อขนาดไหนแล้วก็ได้ใบชุดใหม่มาผมแต่งเลยนะครับ ทำ คล้ายๆกับทำต้นใหม่เลยอย่างเงี้ยตอนนี้กำลังเริ่มมีการเจริญเติบโตนะครับเอาละครับก็ มาเป็นข้อมูลแนะนำให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ใครที่ กำลัง ตัดสินใจ จะเอารูปแบบไหนดี จะเอาวิธีการไหนดีนะครับ เป็นวิธีการที่ผมแนะนำตอนนี้คือ ผมว่าผมมองว่ามันเป็นวิธีการที่ ที่น่าจะปลอดภัย ปลอดภัยเป็นเป็นลำดับต้นๆนะครับจะว่าที่สุดก็ไม่ได้เนาะเพราะบางอย่างผมก็ยังไม่เคยลองทำแต่ถามว่าวิธีการเนี้ย ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ ให้ผลลัพธ์ได้ดีมากๆนะครับเอาละครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลองไปปรับใช้แล้วลองเป็นแนวทางในการที่จะ ปลูกทุเรียนแล้วประสบความสำเร็จครับ เกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขครับ